สวัสดีค่ะนะคะ ก็ Wanpen ก็มานะคะ ก็จะมาพูดเออแบบว่าไม่มีอะไรคุยนะคะ ช่วงนี้ก็นี่ก็เห็นอีแตงโมนะอีแตงโมอีดารากปปสเนี่ยอีกคนที่เคยดูถูกประชาชนคนไทยนะคะ ว่ามันเป็นคนผู้ดีอะไรของมันนะคือชนชนอีกชั้นหนึ่งอ่ะไม่ควรจะเอาพวกชาวบ้านเนี่ยไปเทียบเท่าพวกมันพวกคนชาวบ้านไม่มีค่าเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างอีแตงโม อีแตงโม ความจริงเนี่ยกูไม่ค่อยสนใจเรื่อง ส่วนตัวของพวกมึงหรอกนะอย่างเช่นมึงจะไปเอาใครมึงจะเลิกกับใคร มึงจะขายตัวหรือไม่นี่เป็นไงเพื่อนมึงออกมาแฉว่ามึงขายตัวเขาเป็นคนพามึงไปเอง ไอ้โตโง่ก็ออกมาบอกไม่แคร์เมียขายตัวก็ไม่แคร์เมียจะเป็นยังไงมาก็ไม่แคร์กูก็ไม่แคร์มึงเข้าใจป่ะอีแตงโม แต่กูแคร์ที่มึงว่าประชาชน มึงเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้มึงโดนคนเขาเล่นบ้างอ่ะเป็นยังไง เห็นหรือยัง เวรกรรมมีจริงมึงเชื่อกูหรือยัง ดารากปปสนี่ทุกตัวเลยนะ ที่ออกมาชอบด่าประชาชนไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมึงออกมึงจำเขาไว้นะประชาชนนี่เป็นคนที่มีบุญคุณกับพวกมึงนะมึงอย่าลืมว่าโฆษณาต่างๆเนี่ย ต้องใช้สปอนเซอร์ก็คือ เป็นของที่ประชาต้องขายประชาชนนั่นน่ะเป็นไงล่ะตอนเนี้ย เขาไม่เอาพวกมึงแล้วไงประชาชนน่ะ กูถือว่าคนไหนที่ไม่ออกมาด่าประชาชนนะกูถือว่าเขาเป็นกลางกูไม่สนใจหรอกนะว่าเขาจะชอบกูหรือไม่ชอบหรือว่าจะชอบแสดงหรือไม่ชอบกูไม่แคร์ แต่ถ้าเมื่อใดที่เขาออกมาด่าประชาชนซึ่งมีบุญคุณกับเขากูถือว่าคนพวกนี้คือคนเนรคุณและกูดูนะดาราที่เนรคุณกับประชาชนอ่ะกูไม่เห็นแม่งได้ดีสักตัว กูพูดแค่นี้นะ ทั้งอียานีด้วยนะอียานีนี่ก็โอ้โหอีนี่เยอะอีนี่เยอะออกมา แต่กูก็ไม่อยากจะออกไปด่ามันหรอกกูถือว่าเออมันได้รับผลของกรรมที่สิ่งที่มันได้ก่อไว้เรียบร้อยแล้วก็คือว่า ไม่มีงาน เอางี้ก็แล้วกันไม่มีงานผู้จัดไม่ปลื้มเพราะผู้จัดนะนะเขาก็จะต้องได้เงินจากค่าช่องนะค่าช่องได้มาอย่างไงรู้ไหม ค่าช่องก็คือได้จากคนที่มาเช่าช่องเช่ารายการ ออกออกทีวีนะคะและออกทีวีเนี่ยก็จะต้องไป หาสปอนเซอร์นะ เดี๋ยวนี้สปอนเซอร์นะ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยมึงรู้เหรอว่าใครเป็นใครใครเป็นเจ้าของใครใครเป็นผู้สนับสนุนกูจะบอกเลยนะประชาชนทุกคนนะ คือ ลูกค้า แล้วลูกค้าในของกูเนี่ยคือลูกค้าเป็นใหญ่มึงจำเขาไว้ลูกค้าทุกคนเป็นใหญ่ เป็นเจ้านายเป็นคนที่เอาเงินให้มึงไม่ว่าสีไหนก็ตามถ้ากูเป็นดาราสีแดงกูจะไม่ออกตัวกูจะเฉยๆเพราะกูถือว่าทั้งสลิมและเสื้อเหลืองเสื้อแดงก็คือลูกค้า ที่ต้องพวกมึงมีเงินอยู่ดีกินดีเนี่ยเงินประชาชนทั้งนั้นอีดอก แต่ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณประชาชน ออกมาด่าประชาชน โถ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 แล้วมีคนเขาก็มาบอกว่า Wanpen นะว่าทำไมไม่ด่าพี่ม้าออนนิพาออนนภาจะไปด่าเขาทำไมอ่ะ เขาด่าตรงจุดนั้นน่ะเขาก็ได้รับบทเรียนแล้วสังคมออนไลน์เป็นยังไงก็ลุยเขาจัดเต็มไปแล้วนะ แล้วมึงจำอะไรเขาไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้ามึงรักชมพู่อย่างกูรักชมพู่เนี่ย เขาเป็นเพื่อนรักกับชมพู่ กูก็ไม่ด่าเขาก็แค่นั้นนะจบโอเคป่ะนะไม่มีอะไรหรอกและการที่เขามาใส่เสื้อแดงชุดแดงน่ะกูกูกลับว่ากูภูมิใจซะอีกนะ ว่าเออเขาก็มาใส่เสื้อดงเสื้อแดงชุดดงชุดแดงเพื่อน้องชมพู่นะเขาไม่ได้โง่หรอกพี่ม้านะนะเขาก็เหมือนกูเมื่อก่อนนี่แหละ ก่อนกูที่กูจะฉลาดขนาดนี้นี่นะเดิมๆกูก็มีพื้นฐานเป็นคนไม่โง่มาก่อนเข้าใจไหมคะคือกูไม่โง่อะถ้าโง่ผัวเป็นนักธุรกิจคงไม่เอามาเป็นภรรยาหรอกนะก็ให้รู้ไว้เพราะฉะนั้นคนไม่โง่เนี่ย ถ้ามันโง่ไปแล้วเนี่ยมันยอมไม่ไม่ยอมเสียโง่อีกยอมรับทุกคนก็โง่ทั้งนั้นมึงรู้ไหมทำไมกูเป็นเสื้อแดง จะบอกให้เคยเป็นมนุษย์ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์หมายเลขเก้าก็ได้โอเคเป็นมนุษย์หมายเลขเก้าตามด่าเสื้อแดงค่ะตามด่าไปด่ามาด่ามาด่าไปแต่เสื้อแดงมันไม่ได้ด่ากลับแบบหยาบๆคลายๆฮีฮีครัวๆแบบปัญญาอ่อนนะเมื่อก่อนนี่กูด่าแหลกเลยไอ้เรื่องปัญญาอ่อนฮีฮีควาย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 ฮีฮีเนี่ยด่าแบบนี้อย่างเดียวแต่ตอนหลังพอเจอพวกเสื้อแดงนะเอาเหตุผลมา เขาเรียกว่าเอาเหตุผลมาเถียงน่ะเงิบค่ะ เงิบแพ้เหตุผลจริงๆแล้วก็เรื่องในหลวงรวยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยพวกประชาชนยังจนอยู่ทำไมเจ้ารวยวะแค่นี้กูคิดเป็นแล้ว และภาษีที่เสียน่ะเงินไปไหนวะ เออบอกเอามาสร้างถนนเฮ้ยแต่ประเทศอื่นเขามีทั้งสวัสดิการประชาชนมีค่ารักษาพยาบาลฟรี เออก็ตอนนี้ก็เห็นไหมก็ออกมาต่อต้านโรงพยาบาลเอกชนกันว่าเอกชนแพงอย่างนั้นอย่างนี้เอาไหมล่ะสลิมมึงจะได้แบบนั้นน่ะได้โรงพยาบาลเอกชนนะแต่ฟรีนะเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้านิดเดียวเองแล้วรักษาฟรีโดยภาษีของประชาชนพวกมึงเอาไหมล่ะ ถ้าพวกมึงเอามึงก็ไปศึกษากันเองนะว่าต่างประเทศอ่ะเขามีเจ้าที่รวยอันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่าทำไมเขามีสวัสดิการให้ประชาชนอย่างดีทุกคนอยู่ดีกินดี มีกินคือยังไงประชาชนจนแค่ไหนต่างประเทศเขาก็ไม่อดข้าวอดน้ำกันนะประเทศไทยนี่อดนะคะอดถึงตายเลยค่ะบางคนนะคะประเทศไทยนะโอ้ภูมิอกภูมิใจจังว่ากูนี่เป็นคนไทยนะแต่คุณรู้ไหมคะที่อยู่เป็นของตัวเองยังไม่มีเลยคนไทยอ่ะแต่ในต่างประเทศนะคะต่อให้คุณเป็นผู้อพยพเขาก็มีที่ให้คุณอยู่นะคะอย่างกับรัฐบาลสวีเดนเนี่ยเขาจะมีเลยค่ะมีอพาร์ตเมนต์ให้สำหรับผู้ลี้ภัยทางการเมือง ลี้ภัยสงครามสงครามมีหมดเลยมีน้ำไฟใช้พร้อมนะคะประชาชนเขาก็มีเหมือนเหมือนกันนะคะแล้วใครตกงานเขาก็มีเงินชงเงินช่วยนะใครพิกงพิการมีเงินช่วยจากภาษีประชาชนที่หมุนเวียนกันนะแต่ประเทศไทยประชาประชาชนเสียภาษีเยอะน่ะเพชรน่ะกะลัดละเท่าไหร่ประเทศไทยกะลัดละเป็นล้าน ภาษีค่ะเพราะจริงๆต้นทุนประมาณสองสามแสนบาทเนื้อดีๆอ่ะ สี V E V V S วันอ่ะเงินไปไหน พวกมึงเคยคิดกันบ้างไหมเงินไปไหนหมดเออแค่นี้พอนะ จะไปซื้อกล้วยอยากกินกล้วยทอด มาหากล้วยน้ำว้าแป้งกล้วยทอดมีแล้วงามีแล้วกอยสมัยนี้ไม่มีหรอกนะอยากไปหากล้วยน้ำว้าหามๆจะเอาไปทอดโอเคนะแค่นี้นะรักนะจุ๊บจุ๊บ